ในคืนที่สายหมอกสีขาวไหลเลื้อยไปตามคูเมืองลำพูน เงาของอดีตกาลยังคงปรากฏอยู่เหนือซากอิฐเก่าแห่งนครหริภุญชัย เมืองโบราณที่เคยรุ่งเรือง ใต้การปกครองของพระนางจามเทวี ราชินีผู้ยิ่งใหญ่ แต่เบื้องหลังความรุ่งโรจน์นั้น กลับมีอีกเงาหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในตำนาน เงาของราชินีอีกนามหนึ่งที่ถูกลืมเลือน ผู้ซึ่งผู้คนเรียกขานกันเพียงเบาๆ ว่า ราชินีคำสาป เล่ากันว่า นางคือหญิงสูงศักดิ์ผู้ครองบัลลังก์ในยุคที่เมืองหริภุญชัยกำลังสั่นคลอนจากศึกสงคราม อำนาจ การทรยศ และความรักต้องห้าม นางหลงรักชายผู้หนึ่ง ซึ่งมิอาจกล่าวนามได้ เพราะเขาคือคนที่ไม่ควรรัก เป็นแม่ทัพจากศัตรู แต่หัวใจของนางไม่ฟังเสียงแห่งเหตุผล ยามค่ำคืน นางลอบพบเขาท่ามกลางเงาไม้และควันธูปจากศาลร้าง ความรักต้องห้ามผลิบานบนดินแดนที่เต็มไปด้วยเลือดและความแค้น เมื่อความจริงถูกเปิดเผย เมืองทั้งเมืองสาปแช่งนางว่าเป็นต้นเหตุแห่งหายนะ ถูกตราหน้าว่าเป็นหญิงทรยศต่อแผ่นดิน นางถูกจับขังในห้องใต้ดินของวัง ถูกทิ้งให้ตายในความมืด มีเพียงเสียงสะท้อนของตัวเองเป็นเพื่อน และในคืนสุดท้ายก่อนลมหายใจจะดับสูญ นางได้ปลดปล่อยคำสาปที่สั่นสะเทือนผืนแผ่นดิน ตราบใดที่ยังมีผู้ทรยศ ความสงบจะไม่กลับคืน ตราบใดที่ยังมีรักต้องห้าม ดวงวิญญาณจักไม่หลุดพ้น นับแต่นั้น ผู้คนที่เดินผ่านเขตพระราชวังเก่าในยามค่ำ มักเห็นเงาหญิงในอาภรณ์โบราณยืนอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์ เสียงฝีเท้านุ่มแผ่วดังก้องบนผืนดินที่ไร้ผู้คน มีบ้างได้ยินเสียงสะอื้นเบาคล้ายเสียงลม คล้ายเสียงของหัวใจที่ยังรัก บางคืนมีกลิ่นมะลิอ่อนลอยมากับสายลม ทั้งที่รอบกายไม่มีดอกไม้แม้แต่ดอกเดียว ผู้เฒ่าผู้แก่กล่าวว่า นั่นคือกลิ่นน้ำอบที่ราชินีเคยใช้เมื่อยังมีชีวิต และตราบใดที่เมืองลำพูนยังคงยืนหยัดอยู่บนรากของอดีตกาล ราชินีคำสาปก็จะยังคงอยู่ เฝ้ามองความรักและการทรยศของมนุษย์ต่อไป ไม่มีวันสิ้นสุด